กูมีคลิปทำมานะมิก วันนี้กูจะมาโม้เรื่องไอ้ไนท์ให้ฟัง
อือฮึ
รู้เปล่าทำไมไนท์ไม่ค่อยมาเล่นกับพวกเราไอโน่ด้วย
อือฮึทำไม
อะไรนะมึงพูดว่าอะไรนะ
อือฮึ
เออ มึงมึงพูดคำอื่นไม่ได้หรือไง
อ่าฮะ
What the fuck มิก วันนั้นเว้ยมิก กูจะเล่านิทานมึงฟังเว้ยเกี่ยวกับไอ้ไนท์เว้ย
อืม อืม
วันนั้นมันขับรถ มอไซค์ใช่ป่ะ
อืม
มันขับเป็นใช่ป่ะ
อืม
อืม
ก็ถูกแล้วไงมันขับเป็น
เออ ก็ถูกด้วยว่ะมันขับเป็นใช่ป่ะ
อืม
เฮ้ย มึงช่วยปิดเพลง นี่กูจะมาเล่านิทานของไนท์ให้ฟังที่แล้วกูก็บอกไปแล้วด้วย ก็คือไอ้ไนท์มันขี่รถมอเตอร์ไซค์ใช่ป่ะ มันขี่เป็น แล้วมันก็ขี่ไปซื้อกับข้าวให้น้องมันเหมือนเดิมเว้ย ว่าโดนลุงใช้เว้ย ไม่งั้นไม่โดนลุมตบเว้ย
<laughs>
ใช่จากนั้นมันก็ขี่กลับมาเว้ย แล้วมันก็เอาขโมยรถกระบะพ่อไป แต่จังหวะนั้นน่ะ
จริงเหรอ
จริง
เอาดีๆ
จริง
เอาดีๆพี่
จริง
รู้ได้ไง
รู้ดิ
ทำไมถึงรู้
กูกูกูเดาเอาเนาะ แล้วจังหวะนั้นน่ะ กูไปเล่นบ้านไอ้โน่พอดีเว้ย แล้วกูก็ไปเล่นซ่อนแอบในใต้ท้องรถเว้ย กูเห็นไอ้ไนท์มันจะขี่รถไปเว้ย กูเลยตัดสายเบรกออกไปเว้ย แต่ที่จริงกูก็ไม่รู้หรอกนะ อันไหนสายเบรก กูตัดมั่วๆแต่โดนสายเบรกเฉยเลยเว้ย แต่ไอ้ไนท์มันก็ขี่รถออกไปเว้ย มันก็เหยียบกูตายเลย แล้วกูก็เกิดใหม่น่ะ ตามนั้นแหละมิก ตามนั้นแหละมิก ปิดเพลงก่อนดีว่า